ณ ดินแดนล้านนาอันอุดมสมบูรณ์ มีภูเขาลูกหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองเชียงใหม่ ภูเขาลูกนี้มีชื่อว่าดอยคำ ตำนานเล่าว่า ดอยคำเคยเป็นที่อยู่อาศัยของยักษ์ผัวเมียสองตน ชื่อว่าจิคำและตาเขียว หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าปู่แสและย่าแส ทั้งสองมีลูกชายชื่อสุเทวฤษี ซึ่งเป็นผู้มีความรู้และปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด วันหนึ่ง เทวดาได้นำพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้ามามอบให้ปู่แสและย่าแสเพื่อให้เก็บรักษา ทั้งสองจึงนำพระเกศาธาตุนั้นมาฝังไว้บนยอดดอย และก่อสถูปครอบไว้เพื่อเป็นที่สักการบูชา ต่อมาในปีพุทธศักราช 1230 เจ้ามหันตยศและเจ้าอานันตยศ พระโอรสของพระนางจามเทวี ได้ขึ้นมาก่อเจดีย์ครอบสถูปนั้นไว้ เหตุที่เรียกภูเขาลูกนี้ว่าดอยคำ เนื่องจากในช่วงเวลานั้นเกิดฝนตกหนักหลายวัน ทำให้น้ำฝนเซาะและพัดพาแร่ทองคำบนไหล่เขาและลำห้วยไหลลงสู่ปากถ้ำเป็นจำนวนมาก ชาวบ้านจึงเรียกภูเขาลูกนี้ว่าดอยคำ ปัจจุบัน วัดพระธาตุดอยคำยังคงเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่ผู้คนเดินทางมาสักการบูชา และเป็นสัญลักษณ์แห่งศรัทธาของชาวล้านนา